สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้เสน่ห์ในตัวคุณน่ะ ไปสะกดหัวใจใครให้หลงรักคุณ เขาหลงรักคุณ หลงรักคุณณตอนเนี้ย หลงเสน่ห์คุณ เขาเป็นใคร เสน่ห์ในตัวคุณสะกดหัวใจใครให้หลงรักคุณในตอนนี้ เขาเป็นใครเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร อิ่มที่อบอุ่น เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขน่ะ อิ่มอุ่นอบอุ่นใจ เสน่ห์ในตัวคุณ ทานอาหารฝีมือคุณ หรือคุณ ถ้าคุณทำอาหารไม่เป็น มันก็เกี่ยวกับอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขอะ เสน่ห์ของคุณ มีความสุขความอบอุ่น พูดคุย เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความอบอุ่นใจ อิ่มอุ่นใจ หรือบางคนบางท่านคุณมีฝีมือการทำอาหาร ได้ทานอาหารฝีมือคุณแล้วมีความสุข ได้พูดคุยกับคุณ เสน่ห์ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข ความอุ่นอุ่นใจ อิ่มอุ่นใจ หรือคุณกับเขาแตกต่างกันนะ เขาหลงรักคุณ คนที่เหมือนคุยอะ คุยกันได้แหละ คุยกันแล้ว หรือคุยกับคุณกับเขาคบกัน หรือทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน รู้จักอะ เขาพูดคุยกับคุณแล้วมีความสุข ความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจในตอนเนี้ย ความแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกันด้วย เนี่ย ย้ำซ้ำ แตกต่างที่เติมเต็ม ดูคุณไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่เหมือนเขา คุณกับเขาแตกต่างกันมาก ดูแตกต่าง ชอบคนละแบบคนละอย่าง หรือเป็นคนที่อยู่ไกลอยู่ห่างอะ ในความแตกต่าง คนละสไตล์ คนละแบบ ชอบคนละอย่าง คนละขั้ว แต่ แต่ก็มาเติมเต็มเขา เขาก็จะมาเติมเต็มชีวิตคุณในสิ่งที่คุณขาดไป น่ะ เติมเต็มซึ่งกันและกัน มีความสุข เป็นความรักที่ถึงแตกต่าง ไกลห่าง เสน่ห์ คุณมีเสน่ห์อยู่ในตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนเขา สะกดหัวใจเขาให้เขาหลงรักคุณ เขาหลงรักคุณที่คุณแตกต่างจากคนอื่นๆด้วยในความแตกต่างไม่เหมือนใคร ไปนี้ล่วงมาเองเลือกคนละทาง แล้วเขาว่าคุณเนี่ย คุณกับเขาเลือกคนละทางแล้ว ชอบคนละแบบคนละอย่างไปคนละทาง เลือกเลือกคนละ ไปคนละทางแล้ว เลือกคนละทางแล้ว หรือไม่เขาว่าคุณอะทั้งคุณและเขามีคนมารักมาชอบ มีคนมาให้เลือก มากมายอะ มีทางเลือก มีคนมาให้เลือกมากมาย แต่ด้วยเสน่ห์ มีเสน่ห์ หรือตัวเขาเองเป็นคนที่มีคนมารักมาชอบเขามากมาย แต่เขาหลงเสน่ห์คุณที่คุณไม่เหมือนใคร แล้วไม่เหมือนเขา ความแตกต่าง เขาหลงรักคุณอะ ถึงแม้มีคนมารักมาชอบเขามากมาย เขาก็หลงรักคุณ ปลูกสร้าง เขาอยากสร้างครอบครัว ปลูกต้นรัก สร้างครอบครัวกับคุณ แล้วคนที่คุณเคยทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน เพราะความเสน่ห์ของคุณอะ เขาอยู่ใกล้แล้วมีความสุข อยู่ใกล้คุณ ความสุขความเข้าใจ ถึงแม้จะแตกต่าง คิดเรื่องเก่าๆนะ เขาเป็นคนเก่า คุณเคยรู้จัก แฟนเก่า คนเก่า พลังงานคนเก่า หรือคนที่คุณกับเขาเดินคนละทาง เลือกคนละทาง แต่เขาอะ อยากอยู่ใกล้คุณ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คิดเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องที่ผ่านมา แล้วเขา เหมือนตอนเนี้ย คุณกับเขา เป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร เขาหลงเสน่ห์คุณ เสน่ห์ของคุณสะกดหัวใจเขาให้หลงรัก เมื่อเขาอยู่ใกล้คุณอะ เขารู้สึกดีมีความสุข จากความแตกต่างความไม่เข้าใจกัน ตอนนี้เขาเข้าใจหัวใจเขาแล้ว ว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ว่าเป็นคนเก่า เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนเคยรู้จักมาก่อนน่ะ เขารักคุณที่เป็นคุณ คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่เหมือนใคร แล้วเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ คุณกับเขาไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน แต่คุณมีเสน่ห์ เสน่ห์ที่เป็นตัวของตัวคุณเองอะ ตอนเนี้ยเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณในความแตกต่าง มาเติมเต็มคุณ คุณเติมเต็มชีวิตเขา อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข อะ แต่ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ดูเศร้า ใกล้หมดเวลา อุปสรรคปัญหา หรือคนที่คุณน่ะไม่เข้าใจกันน่ะ คิดคนละแบบคนละอย่าง ดูเหงา ดูเศร้า หรือเขาอยู่ในความเศร้านะ ตอนเนี้ยตัวเขาเอง แต่ แต่เสน่ห์ของคุณทำให้เขาหลงรัก เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ กตเวทีมาตอบแทนคุณ เนี่ยความรักนี้เขาว่าคุณน่ะ เสน่ห์ของคุณน่ะหยิบยื่นรักดีๆให้เขาเมื่อเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขย้ำซ้ำอ่ะ เนี่ยแล้วก็กตเวทีจะมาตอบแทนคุณในความดีของคุณให้ความรักนี้ก้าวไปข้างหน้าเขาหลงรักคุณ เขาเลือกคุณเขาอยากให้คุณเลือกเขาถึงแม้ไปคนละทางถึงแม้มีใครมาให้เลือกมากมายมีคนมาให้เลือกหลายคนหลายทาง เขาเลือกคุณแล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขา การตอบแทนกตเวทีตอบแทนคุณ ส่องมองคุณอยู่นะตอนเนี้ย ติดตามชีวิตคุณ เขาหลงรักคุณ โดยที่คุณไม่รู้บางคนบางท่านเพราะคุณอยู่ในหัวใจเขาติดตามตามส่องตามมองคุณอยู่ มาง้อ เนี่ยเขาจะมาง้อมาพูดมาคุยมาปรับตัวปรับความเข้าใจกับคุณเนี่ยปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วเขาอะคิดเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆที่ไม่สมหวังที่ไม่เข้าใจกัน เขาจะมาพูดมาบอกให้คุณรู้เขาเขารู้แล้วเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข จากความไม่เข้าใจกันเนี่ย จะมาปรับความเข้าใจมาง้อมาพูดมาคุยกับคุณตอนนี้เขาหลงรักคุณหลงไหลเสน่ห์ที่ที่เป็นตัวของตัวคุณ แล้วคุณก็ไม่เหมือนใครในในสายตาเขาอะในความรู้สึกเขาอะไม่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนคนที่เขาเคยรู้จัก เป็นเสน่ห์ แล้วก็มีความแตกต่างกับเขาอะ แล้วเขาหลงรักคุณและเขาต้องการมาเติมเต็มแล้วให้คุณเติมเต็มชีวิตเขาเขามีความสุข ได้สำรับร่วมยินดี ด้วยความดีของคุณด้วยน่ะเสน่ห์ของคุณน่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรจะทำอะไรคุณก็ยินดีหวังดีกับเขาแล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณเนี่ย ให้ทุกคนมาร่วมยินดีแล้วไม่ว่าคุณจะเลือกเขาไหมไม่ว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะ เขาจะยินดีกับคุณในสิ่งที่คุณเลือกคุณตัดสินใจคุณชอบคุณทำอ่ะ ที่คุณเป็น นะแล้วเขา พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณ เป็นความรักที่หวังดีร่วมยินดีเรื่องราวดีๆมาให้คุณด้วยความเสน่ห์ของคุณอ่ะ คุณดู ดูดูจิตใจดีดูอบอุ่นดูจริงใจ มีความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนใครไม่เสแสร้งในการ พูดคุยกับคบกับเขา เขาสะกดหัวใจเขาให้เขาอะหลงรักคุณ ตามส่องตามมองคุณอยากพูดอยากคุยกับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณถ้าเป็นคนเก่าคนที่ไม่เข้าใจกัน เขารู้เข้าใจแล้วเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ถึงแม้จะคิดคนละแบบคนละอย่างเนี่ยมันมีความแตกต่างและแต่ละคนละท่านที่แตกต่างอ่ะ แล้วเรามาดูว่า เสน่ห์ในตัวคุณสะกดหัวใจให้เขาหลงรัก เขารักคุณนะตอนนี้ เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ เรามาดูตัวตัวเขา ความคิดความรู้สึกเขาที่มีกับคุณ โชคดีน่ะ เขาว่าเขาโชคดีที่ได้มาพบมาเจอคุณ เขาจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ความสุข ชีวิตที่ดูสดใสสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความโชคดี ที่มีคุณ วิญญาณ แต่เหมือนรักนี้ เหมือนยังจับต้องไม่ได้ ถ้าคุณกับเขาแตกต่างกันเนี่ย เป็นเหมือนวิญญาณยังจับต้องไม่ได้ แต่เขาหลงรักคุณ แอบรักน่ะ ย้ำซ้ำ เขาแอบรักคุณ เขารักคุณ เขา เขาอยากให้คุณรักเขา เพราะ เพราะคู่กับไพ่อะ คนละทาง เลือกคนละทาง แล้วมีทางเลือกมากมาย มีคนมารักมาชอบเขา เขาแอบรักคุณ ตัวเขาเอง แล้วเขาก็ว่าคุณดูมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมากมาย อยากให้คุณเลือกเขา รักคุณ แต่คุณอยู่ในใจเขา แอบรัก แอบชอบ แอบส่อง แอบมอง ใบนี้เศร้า เศร้า ไม่สมหวัง คิดเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วจะทำอย่างไร ยังมีอุปสรรคขัดขวางที่ต้องแก้ไขกับเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาไม่เข้าใจคุณ ที่แต่ตอนเนี้ยเขารักคุณหรือเขามีเรื่องราวในอดีตที่เศร้าที่ผิดหวังที่ที่เสียใจอะ ที่ทุกอย่างไม่ได้ดังที่คิดที่หวัง แต่เขามาพบเจอคุณอะคุณคือคนที่ใช่ที่ดีอะ ถ้าถ้ามองดูแล้วเขาแอบรักคุณนะตอนนี้เป็นคนเก่า คนที่คุณกับเขาไปคนละทางแหละคนละทางเขารู้แล้วเขารักคุณ เสน่ห์อะคุณมีเสน่ห์ในตัวคุณที่แตกต่างไม่เหมือนใครสะกดหัวใจเขาเขาหลงรักคุณแต่ยังจับต้องไม่ได้หรือไม่ตัวเขาเอง ถ้าถ้าไม่เคย คุณกับเขาไม่เคยรู้จัก อ่ะไม่ไม่ใช่คนที่ทำร้ายคุณ ที่คุณเคยคบก็เป็นคนเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ทุกอย่างไม่สมหวังมีอุปสรรค เขามาพบเจอคุณคุณคือโชคดี แอบรักคุณอยู่โดยที่คุณไม่รู้ แต่เขาก็ดูเศร้าๆแต่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขาแล้วนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ เสริมสวยนะเขาจะปรับปรุงตัวเขาเองเพื่อคุณ ทำเพื่อคุณ เพราะปรับตัวเข้าหาคุณ รักคุณที่เป็นคุณ เป็นตัวของตัวคุณเอง คุณคือโชคดีของเขา แต่งงาน แล้วเขาอยากแต่งงานกับคุณ คู่ครอง อยู่ด้วยกัน เขารักคุณ ทำให้เป็นจริง แล้วฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้น จากที่เขาเคยเศร้า เคยผิดหวังเสียใจ หรือคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนี่ย รักคุณนะตอนเนี้ย ให้ความรักความฝันเป็นจริง และอยู่กับคุณ จะทำอย่างไร เขาแอบรักคุณตอนเนี้ย คุณอยู่ในหัวใจเขา เดือด ดูเขาอะรักคุณมากนะ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ต้องการออกจากปัญหา ต้องการความสำเร็จสมหวังที่รวดเร็ว ค้าขาย มึงเขาจะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ แต่เขาก็ยังคิดไม่ออก หาทางออกยังไม่ได้ ดูเศร้าๆ แล้วมีเรื่องอุปสรรคของเขาเองอะที่ผ่านมา อันนี้ก็ยังหาทางออกไม่ได้ มนต์ดำ คู่กับปีศาจ ได้สำหรับบริจาคให้ ให้ความรัก ที่ดีกับคุณ เพราะเสน่ห์ของคุณอะ เขาหลงรักคุณ ดูเขามีความสุขมาอยู่ใกล้คุณ เขาแอบส่องแอบมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ หรือคุณก็รู้ว่าเขารักคุณอะ เพราะมีการแอบรักอะ หรือไม่ก็มองอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นคนที่คุณแอบรักเขาเหมือนกัน คุณรักเขา เสน่ห์ เสน่ห์ของคุณดูอบอุ่น ดูจริงใจ ความโชคดีอะ เขาว่าคุณดีอะ สำหรับเขาอยู่ใกล้มีความสุข ความอบอุ่น ความจริงใจ แล้วเขาจะมอบเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆให้คุณ อยากแต่งงานกับคุณ ความรักที่ให้บริจาค อันนี้ก็ร่วมยินดี คือการให้หวังดี ความดีอ่ะ เหมือนเขาอยู่ เหมือนเขารู้แล้ว หัวใจเขา ถ้าเขาเป็นคนที่เขาเคยผิดหวังกับเรื่องอื่นๆ เสียใจนะ ตอนเนี้ยเรื่องราวที่ผ่านมาเสียใจ แล้วมาอยู่ใกล้คุณ มีคุณ ดูเขามีความสุขอ่ะ เป็นเสน่ห์ของคุณเนี่ย ที่ดี ที่มีความจิตใจดีจริงใจของคุณอ่ะ ทำให้เขามีกำลังใจ อยากแต่งงาน อยากอยู่ใกล้คุณ หรือคนที่คุณกับเขาเลือกคนละทางแล้วอ่ะ คนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าเคยรู้จักแล้วเขาอ่ะ รู้แล้วตอนเนี้ย อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอ่ะ แล้วเรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้ คิดอย่างไรจะเป็นอย่างไรความรักเขา พลังงานตัวเขา ใบแรก กุมารทอง บ่วง ผ่านบุญจับนางมโนลา เสน่ห์ในตัวคุณสะกดหัวใจเขาให้หลงรักไปจากคุณไม่ได้ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ พญาครุฑกับนางกากีที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วหาทางออกไม่ได้ ดูพลังงานตัวเขาเอง พระทักษะต้องอดทน เขาพร้อมที่จะอดทน แล้วเขาก็มีความวิตกกังวล ความอดทน วิตกกังวล อ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักนี้สมหวัง ต้องการออกจากอุปสรรคปัญหาด้วยความอดทนรอคอยคุณได้ รักที่ เหมือนเป็นบ่วงอะ เสน่ห์ของคุณอะผูกมัดหัวใจเขาแล้วไปไหนจากคุณไม่ได้ แต่เขาต้องมีสติยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบ เพราะรักยังมีความซับซ้อนปัญหาซับซ้อนเกิดขึ้นกับเขา พระพรหมฤาษี เนี่ยเขาหลงรักที่คุณเป็นตัวของตัวคุณเองน่ะ คุณกับเขาแตกต่างกัน ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ ต่างจังหวัดอยู่คนละที่ เคยผิดหวังด้วยความเขาเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน แล้วเขาเลือกความรักแล้วมาพบเจอคุณ แล้วเขาต้องการคนที่รู้ใจเขาเข้าใจเขาว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะ เหมือนเสน่ห์ของคุณอ่ะ เหมือนมีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะไปเนี่ย พูดถึงความซื่อสัตย์ความจริงใจ แล้วว่าคบกับคุณแล้วมีความสุขและความสุขความสำเร็จสมหวัง วิตกกังวลไม่รู้จะทำอย่างไร ต้องเลือกต้องตัดสินใจ เขาหลงรัก หรือไม่ ไม่คุณก็เขา เพราะว่าเป็นความรักที่ เหมือนหยิบยื่นรักดีๆให้ มีความอบอุ่น ความจริงใจเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องอ่ะ จะเป็นคู่ที่เหมาะสมกับเขา หรือตัวเขาเองอ่ะ ที่พึ่งให้คุณอ่ะ แต่ดูเหมือนเขาว่าเสน่ห์ของคุณที่ทำสะกดหัวใจเขาให้หลงรัก ด้วยความอบอุ่น เป็นที่พึ่ง แล้วอย่างไรอ่ะ เทพเสา หวาดระแวงระแวดระวังภัย เนี่ย เพราะใบนี้พูดถึงเขาดูเศร้าๆ และเขาพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา ด้วยความรอบคอบ มุ่งมั่น เอาชนะอุปสรรค แต่เขาก็ระหวาดหวาดระแวง วิตกกังวล พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรค หรือว่าคนที่เขาอะเหมือนเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน ตอนนี้เขารู้หัวใจเขาแล้ว แล้วก็ยังย้ำซ้ำเหมือนเดิมใบสรุปน่ะ ใบนี้พูดถึงเขาอะ คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา มอบความรักที่ดีให้เขา แต่เขาอะ มองไม่เห็น ความดีของคุณ และทำให้มีอุปสรรคความซับซ้อน แต่เขาก็จะปรับตัวเข้าหาคุณอะ ปรับปรุงแก้ไข เอาชนะอุปสรรคปัญหา แต่ดูเขานิ่งๆ แต่ความรักเนี้ยเจริญเติบโตด้วยความซื่อสัตย์ความจริงใจอดทน รอคอย ด้วยความรักความเข้าใจ ใต้สำรับ ต้องการออกจากปัญหาที่รวดเร็วหนุมานกับนางเบญจกาย พร้อมที่จะเผชิญ แต่ต้องใช้ความรอบคอบยังมีเรื่องราวมากมายที่เขาต้องเผชิญที่ต้องแก้ไขล่ะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักด้วยเหตุผล รักด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ ด้วยการให้จะมีความสุข เมื่อรู้เข้าใจแล้ว เสน่ห์ของคุณ สะกดหัวใจเขา เขาหลงรักคุณ แต่ดูพลังงานความรักของเขาแล้วเขายังทำอะไรไม่ได้นะเป็นบ่วง ถ้าเขาไปจากคุณไม่ได้ แต่ก็ยังไม่สมหวัง เสน่ห์ของคุณผูกมัดใจเขา เขาต้องออกจากอุปสรรคของเขาเองให้ได้ก่อน ยังมีภาระที่ต้องแบกรับ ยังวิตกกังวล ต้องอดทน มานะพยายามด้วยเรียนรู้เพื่อหาทางออกในชีวิตเขาเอง แล้วแล้วรักคุณ หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเพราะเนี่ยพระทักษะยังออกจากปัญหาไม่ได้นี่ก็เหนื่อยล้า แต่ด้วยตัวเขาเองอ่ะมีความรู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือพระเบนี้มากด้วยความรู้ สามารถเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ แก้ไขปัญหาตัวเขาเองได้ เขารู้เข้าใจแล้วคุณคือคนที่ใช่และเคยผิดหวังแล้วคุณกับเขาอ่ะไม่เข้าใจกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันใช้เวลา รักนี้ ถ้าเป็นความรักคุณไม่คุณก็เขาตัวเขา เป็นผู้ใหญ่เป็นที่พึ่งที่ปรึกษามีความอบอุ่นให้อ่ะ จะเป็นคู่อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่ารักที่ยืนยาวมั่นคงเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสามสิบหกหมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขสองหมายเลขห้าหมายเลขแปดหมายเลขยี่สิบสามหมายเลขยี่สิบแปดหมายเลขสิบเอ็ดหรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไร เสน่ห์ของคุณสะกดหัวใจเขา รักคุณ เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า เขาอยากกลับมาและคนที่เขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนน่ะ คุณใช้เหตุผลเทพบุตรยุติธรรมเที่ยงตรงเป็นธรรมหรือคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ รอคอยคนที่ใช่ คุณคิดตัดสินใจเรื่องความรักใช้เหตุผลละ นะคุณจะพบกับความสุขเฉลิมฉลอง ความสำเร็จสมหวังที่คนที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณรอคอยพระขันธกุมาร การเจริญเติบโต นะคุณเข้าใจในสัจธรรม ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์รักด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจอ่ะคุณจะสมหวังและคุณเข้าใจและเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ทศกัณฐ์ออกรบความวุ่นวายอุปสรรคขวากหนามเมื่อเข้าใจความรักเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อนไม่เข้าใจกัน ด้วยความรอบคอบหรือปัญหาด้วยความดื้อรั้น เมื่อเข้าใจแล้วก็จะพบหนทางทางออกพบกับความสุข เทพสุข ห้วงแห่งความรักตกหลุมรัก มีความรัก ความสุข ความสมหวัง เกิดขึ้นกับคุณ ท้าววิรูปักษ์ใบสรุป การคิดตึกตองใครควรอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ คุณรู้ว่าควรจะทำอย่างไร เพราะคุณมีหัวใจที่แข็งแข็งแกร่งและพลังจิตที่เข้มแข็ง คิดตึกตองใครควรให้รอบคอบ เพื่อความเหมือนเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปข้างหน้า หรืออีกอย่างมีความความดื้อรั้นนะ เชื่อมั่นในตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง ดูคุณไม่เหมือนใครอะ ดูคุณเป็นตัวของตัวเองอะ เป็นเสน่ห์ของคุณ ทำสะกดหัวใจเขาให้เขาหลงรัก เนี่ย เป็นกระต่ายน่ารัก อยู่ใกล้แล้วมีความสุข มีความเหมือนปกป้องตัวเอง เอาตัวรอดจากอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้ มีความห่วงใยคนอื่น ความไม่ยึดติดกับมีความอลุ่มอล่วยอะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์ได้ตลอดเวลา แล้วคุณก็เข้าใจชีวิต เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขใต้สำรับคุณ เนี่ย คุณจะพบคู่พระรามกับนางสีดา คู่ที่ดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ในที่สุดคุณจะพบเจอคู่แท้ คู่ที่ดีรักคุณ อย่างไม่ยากเย็นนัก หรือคุณกับคนที่คุณรักกว่าจะเข้าใจกันกว่าจะสมหวัง ต้องมีอุปสรรคขวางหนามมากมายอ่ะ แล้วปรับความเข้าใจกันได้ คนเก่ากลับมาปรับความเข้าใจกัน รักที่ใช้เวลา แล้วอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ หมายเลข ยี่สิบสอง หมายเลขหก หมายเลขหก หมายเลขสามสิบ หมายเลขสามสิบหก หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขสิบเอ็ด หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดปีเถาะ หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีมะเสง เสน่ห์ของคุณน่ะ มีคนที่เขาสะกดหัวใจเขาให้ตกหลุมรักคุณนะตอนเนี้ย แล้วเรามาดูว่า นางฟ้าจะบอกคุณว่าอย่างไร นางฟ้าช่วยบอกที มีคนที่ตกหลุมรักคุณ เสน่ห์ของคุณไปสะกดหัวใจเขา รักคุณ นางฟ้าบอกว่า รับข้อมูลเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมในความรัก แล้วคุณเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ความรักเพิ่มเติม เหมือนนางฟ้าบอกให้เรียนรู้ ฟังสัญชาตญาณของหัวใจคุณ ตัวคุณ อยู่ที่คุณ เรียนรู้เพิ่มเติมอะไรอีก ความสำเร็จนะแล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จสมหวัง ดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา เริ่มปฏิบัติ ลงมือ เรียนรู้ในความรัก ความรักเข้ามาให้คุณเรียนรู้ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ